อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไซส์มีไซส์มีไซส์อุ้ยอุ้ยข้างล่างมันโคตรใหญ่อะ เหินด้วยเหินด้วย
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
มัน ไงว่าแล้วมี ปลาอะไรลอยอยู่
If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine.
มาถึงหมายกันแล้ว สองกันเลย NC 15 กรัม
อะไรอะไร
เอาแล้วโดนแล้ว มาถึงก็โดนเลย น่าใจเปีย
อุ้ยหลุด
อุ้ยหลุด
เอ้ยแรงนะเหมือนไอ้เปีย
ซะงั้น
ไม่ใช่สากหรอก ไม่มีรอยฟันเลย
น่าใจเปีย หลุดซะงั้น
นั่นไง อะไรวะ
ไม่รู้ เฮ้ยเหมือนในเปียอยู่ จริง
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไซส์มีไซส์มีไซส์
ไปเหมือนกัน
มีไซส์มีไซส์มีไซส์
เยอะว่ะ
มีไซส์ รอไฟโม่ครับ
ไอ้สากว่ะ
มีไซส์ฮะ เฮ้ยจริงดิแต่ของผมมีไซส์นะ ของผมใหญ่กว่า
อุ้ยขาดเลยเหี้ยเหยื่อกู
เวรกรรม เฮ้ยของผมมีไซส์พี่น่าจะมีเป็นโลอ่ะ
สวิงอยู่นั่นน่ะ
ไม่ถึงว่ะ
ไอ้สาวเหมือนกัน
อะไรครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยข้างล่างมันโคตรใหญ่อ่ะ เอ้ยรอดเว้ย
ไอ้สวยอยู่นะ
สวยอยู่โอ้โหมันดวงจะตายไงกัดก้านเบ็ดอีก ดวงจะตาย มาแล้วครับ ตัวแรกไมโครจิ๊ก NC 15 กรัม น่ากลัว เนี่ยมันอยู่นี่แหละ หาย หย่อนไปอย่าหาย มันขึ้นมาเห็นเรือมันเลยหายเปล่า
ใช่เป็นไปได้
เห็นเพื่อนมันยกโดนยกขึ้นเรือ อ๋อเออพี่ทำขาดไปด้วยนี่หว่า
ใช่
เอออาจจะเป็นไปได้ ถ้าทำขาด
ขาดก็หนีอ่ะ
หนีดิฝูงอ่ะ
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แม่กัดตึงมือเลยแต่เช้าเลย
อืม มันหายจริงนะ
ใช่ <laughs> ไม่รู้ไปไหน นี่ไงนี่ไงอะไรไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่จาก หัวไม่สั่น นี่ไง เก๋า นี่ กัดสูงนะ <laughs> ตัวนี้20 กรัม โคจิก NC เอ้า อี <laughs> สอยกลางอากาศ ว่าปลาเลยวัดไม่ทัน สอยตอนเหยื่อโรยด้วยนะ
มันต้องมีปลาที่ใช่ ยังไง
อะไรอ่ะ
เก๋าเหรอวัดเหรอ
เออ หลุดอะไรวะ โอ้ไม่ใช่หลุดอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ก็
ปลาติ <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ยไม่ได้กัดด้วยเข้าคางมันเต็มเลย
ลักษณะขบเหยื่อ
โอ้ นี่มีไซส์มีไซส์น่าใจเก่าปะเนี่ย สั่นๆเหมือนสากวะ เหินด้วยเหินด้วย โอ้ยเก่าใหญ่เฮ้ย
เก๋า
สีนกแก้ว ไมโครจิ๊ก NC 20 กรัม อะไรวะ ตัวเล็กอ่ะ
ใหญ่ๆดิเอาใหญ่ๆดิ
เฮ้ย
เนี่ยช่องใหญ่โตนฝ่ามือเลยช่องอ่ะ
เหรอ
แค่หาหมายไม่เจอ
<laughs> ปลาเล็ก <laughs> โอ้โห สีขนสีขน มีสีขนต้องมีเปีย อะไรวะ จิก NC 7 กรัม สีปลาข้างเหลืองครับตัวนี้ ไม่รู้อะไร โอ้ย ไอ้ปุ๊ก จิก NC ครับ7 กรัม โอ้โห ข้างทางข้างทาง เฮ้ย มีปลาลอยๆอยู่ปะนะ มันไงว่าแล้วมีปลาลอยๆอยู่ เหมือนจะ ไอ้สีขนแหละเห็นลอยอยู่หลัง หินน่ะ สีขน สีขน ขนจิก NC 7 กรัม อุ้ยปลานี่หว่า ปลานึกว่าไม่ใช่ปลา ปล่อยถึงพื้นอ่ะ ไมโครจิ๊ก NC 7 กรัมครับยังไม่เปลี่ยนโหย <laughs> ถึงพื้นนะถึงพื้น อะไรวะ โอ้ยโอ้ยอะไรวะ ไม่สั่นหัวเหมือนสาก <laughs> โอ้ยกุลาด ได้ของดี แต่ลูก อุ้ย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 อะไรเอ่ย ขึ้นมาสูงแล้วนะสั่นงือด้วย มาแล้วมา
อากาศวะ
ไม่ใช่โอ้ยนกกระลิง <laughs> โอ้โห
ยอดว่ะชัยเนี่ย
ข้อมือผมได้ <laughs> สับทีๆเดี๋ยวตึงเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไซส์ เฮ้ย กุหลาดได้เลย เฮ้ย แรงดีจังอะ โอ้โห โอ้โห มาแล้วโอ้ยไม่ขึ้นด้วยไม่ยอมด้วย ของพี่อะไรอะ
NC
นะ โอ้โห ของผมตัวเบลอ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ฝ่ามือเลย
เออเนี่ยแหละมาหาตัวอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ย ไซส์นี้แหละทอดลอย
นี่เป็นตัวลูกมัน
เอาละ เฮ้ย ตรงนี้ดิ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาใหญ่นะว่ะ ก็นึกว่าหินเฮ้ยหลุด
กดขนาดนั้นมันจะเห็นได้ยังไง <laughs> เบรกออกขนาดนั้น
หลุดอ่ะ ทีแรกก็มันตื้อไงผมก็ว่า ออกแล้ว
หินหรือเปล่า
ปลาอันนี้ปลา
กัดดีวะตรงนี้ไหม
อู้ น่าจะไอ้นั่นแหละข้างทางตัวใหญ่ เฮ้ยแต่มันก็เก๋าเนี่ย ไม่ใช่แล้วน่าจะเก๋า กุหลาดใหญ่วะเนี่ย
เออเป็นหละใหญ่
โอ้ยป๊อตใหญ่ ดูดิ
เฮ้ย
โอ้โหโคตรใหญ่ โอ้โห ใหญ่จัด โอ้โห ใหญ่มาก
ขิงชอบเลยอย่างงี้
<laughs> ต้มยำ <laughs> สายบัว ใหญ่มาก
โอมหินนะ
โอ้ โห
แล้วอะไรปล่อยไปแล้วอ่ะ
ดูแยะ อะไรวะ
ใช่ใช่ขยันปล่อย
เอ้กัดไม่ไฟไม่เต็ม นั่นไงนั่นไง
โอ้ย
น่ะเห็นไหม <laughs> ว่าแต่เขา <laughs> ทำไมมันกัดอย่างนั้นนะ
กัดแน่นมากอ่ะ
เออตึ๊บเลยนะแต่ไม่อยู่ไม่เข้าใจ อะไรเอ่ย ป๊อตใหญ่ปะเนี่ย โอ้ย แล้วครับตัวเลอร์นี่แหละที่มันกระชากกระชาก ใหญ่โอ้โห ใส่บัวไมโครจิ๊ก NC เขียวทองส้ม7 กรัม โอ้ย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 หนักเว้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ สายบัว โอ้มีแต่ตัวเบ้ง
ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยนี่อะไร โอ้ยขี้เหม็น โอ้ ก็ได้อีกนะก็ได้ลูกนะขี้เหม็น แรงดีดี ขี้เหม็น โอ้โหโดนโดนโอ้โห
ข้อดีเว้ย
นี่อะไรไม่รู้ เหินด้วยเหินด้วย เฮ้ย ไออะไรนะสีขนกลม กันไมโครจิ๊ก NC สีสลิม10 กรัม โอ้ยโอ้ย มาอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
สายบัว
โอ้โหบินเข้ากล้องเลย
โอ้ยตัวนี้
โอ้ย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 
กดแรงว่ะ สายบัวอีกเหรอเฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยทาง ก็ปุ๊บโดนปั๊บนะครับ สุดยอดโอ้โหอาปากหวอมาเลย
มึงกินพุงกลางแน่
<laughs> ทำยำ3 วัน
เฮ้ยไม่ลงไปโดนเลยอ่ะ ใหญ่ด้วย
หินนะดิ หินนะดิ
เอาเหรอ เอ้ยใส่ทำลุ้นตลอด
ว่าแล้วสายมันไม่วิ่ง อะไรของมึงเนี่ย เอ๊ะแปลกๆกัดก็ไม่อยู่